น้องๆข่อยเตรียมหมดบันไดมา
เจ้าท้ายเลย สวัสดีครับสิบสองคนดูครับ สวัสดีครับสี่สิบหกคนดูห้าสิบคนดูครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อมอยู่ตลาดสามห่วงบางปูสมุทรปราการครับ วันนี้ชมรถแห่สามคันครับ จอฟ้อนมหาสารคามหน่วยที่ห้าครับ พรชัยออดิโอ ครับผมจากเมืองยโสธรครับเป็นครั้งแรกที่บุกกรุงมาครับผม เป็นเป็นครั้งแรกครับผมที่บุกกรุงมารถแห่พรชัยออดิโอ ยโสธรครับผมมาที่ บางปูกมสามสี่ตลาดสามห่วงครับผม รถแห่พรชัยออดิโอครับผม พบกับ โจ้สักกลินเปิ้ลกุสุมาครับผมคันนี้ครับผม เดี๋ยวสักพัก check sound ครับผม อยู่ที่ตลาดสามห่วงบางปูครับ ครับของแท้แน่นอนครับผมพรชัยออดิโอหน่วย หน่วยที่หนึ่งครับผม อันนี้รถดาวเชียงเดียนครับดาวเชียงเดียนบุรีรัมย์ครับ อันนี้เวทีขนมาจากบุรีรัมย์ครับ เวทีเด่นนภาครับขนมาจากบุรีรัมย์ เวทีนี้เป็นให้อาจารย์โอมครับ อาจารย์โอม อาจารย์โอมจากวารีศิลป์ครับผม ขึ้นเวทีครับผมแสงสี อลังการครับผมจากทีมงานเด่นนภาครับ เวทีเครื่องเสียงครับ กลางเป็นอเมเจอร์ครับ ตู้โลเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วของเอกซาวครับผม วันนี้อากาศดีครับผมสวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนดูครับผม อ่านี่ครับที่เด็ดเมืองบั้งไฟครับผม ครั้งแรกครับผมที่บุกมา อ่า บุกกรุงครั้งแรกครับผม พรชัยออดิโอครับผม โจสักกลินเปิ้ลกุสุมาครับมาครับสายหมอครับผม มาแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยว จะ check sound ครับทีละคันครับผม วันนี้กันตึมโดยอาจารย์โอมวารีศิลป์ครับผม อาจารย์โอมจะขึ้นเวทีครับผม มากับมือซอคู่ใจครับอาจารย์โอมวารีศิลป์ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีสองร้อยหกสิบเจ็ดคนดูครับ ที่เด็ดเมืองเมืองบั้งไฟครับที่เด็ดเมืองบั้งไฟ มาแล้วพี่น้องครับผมพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาครับผม หาหาเบื้องยากครับรถแห่พรชัยจะขึ้นมา ผม ครับสุดยอดครับพรชัยนี่สุดยอดครับกำลังกำลังแรงครับช่วงนี้ <coughs> แต่แต่ผมยังไม่เคยฟังจักเทียครับผม <laughs> จัดงานรถแห่มาหลายปียังไม่เคยฟังครับฟังแต่ใน YouTube ครับเมื่อนี้จะได้ฟังของแท้ครับผม พรชัยออดิโอ ครับ จอฟอนหน่วยที่ห้าครับ ครับ โมโมครับผมสายกันตึมโมโมเนี่ย อาจารย์โอมมาเอง ครับอาจารย์โอมมาเองครับมาเด้อ อยู่แถวไหนพี่อยู่บางปูครับ ตลาดสามห่วงบางปู สมุทรปราการ บรรยากาศดีครับผม นี่ครับโอ้ของแท้ครับผม จวดจวดครับมาเลยพี่น้องเด้อ ม้วนน้ำกันครับวันนี้ บัตรร้อยสี่สิบบาทคุ้มค่าแน่นอนครับผม หมอลำกันตึม อ่าวาเลตี้ นะครับผมรถผมรถผมคาหลงทางอยู่ครับผม <laughs> อยู่ อยู่ไก่ก็มูหักหอดหลังมู <laughs> อันนี้อยู่ไก่ก็มูครับออกบ้านแต่สามทุ่มเนาะอาจารย์เนาะ เห็นแต่ใน YouTube ครับอาจารย์เนี่ยโอ้ผม เอฟ ซี มือคีย์บอร์ดครับพรชัยนะครับ จอบฟ้อนกันมาครับจอบฟ้อนหน่วยที่ห้าครับผม นี่ครับ จานสมหมายเอลไว้ครับผม <laughs> อ่าพรุ่งนี้ไทยประกันครับบางพีครับผม อ่าครับพรุ่งนี้ไทยประกันเสริมทัพด้วยใบปอครับรถแห่สามคันเหมือนเดิมอาจารย์โอมเหมือนเดิมเวทีเครื่องเสียงเหมือนเดิม เสริมทัพที่ใบปอครับพรุ่งนี้ไทยประกัน อ่าสะเทือนแน่นอนครับอ่าที่เด็ดเมืองบั้งไฟครับครั้งแรกครับที่มา อ่าบุกกรุง ครั้งแรกไม่เคยมาเลยครับรถแห่พรชัยผมเอาขึ้นมาครั้งแรกเลยผมยังไม่เคยฟังเลยจะได้ฟังวันนี้แหละ พรชัยเดินทางมาออกจากบ้านมาตั้งแต่สามทุ่มครับผมถึงสมุทรปราการช่วงเช้าๆครับผม ครับเวทีเครื่องเสียงก็มาจากบุรีรัมย์ครับ เวทีเครื่องเสียงแสงสีเสียงโดยทีมงานเด่นนภา อ่า อ่าครับผม เดี๋ยวอาจารย์โอมจะมาลวดลายกันตึมให้ดูครับฟ้อนให้ดูครับกันตึม อ่าเห็นผ่านมาแวบๆหนารุมสันครับผมขอบคุณครับผมมาให้กำลังใจกันนะเด้อครับเด้ออาจารย์มามีคนมาเนี่ย เรามาสายสายรถแห่ล้วนๆครับไม่ไม่มีศิลปินดังวันเนี้ย ครับผม มีแต่สายแห่สายกันตึมสายหมอลำสายวาไรตี้ครับวันนี้ หาชมยากครับแกอาจจะมาแต่ช่วงนี้ครับช่วงหนางานคือช่วงออกพรรษาในงานแก้อะไรครับพรชัยครับ <coughs> หนางานคงไม่ได้ขึ้นมาครับผมช่วงนี้ก็พอว่างพอว่างเลยชวนชวนแกขึ้นมาครับผม อาจจะเป็นครั้งเดียวที่ขึ้นมาครับผม ครับรอไทยประกันพรุ่งนี้เจอกันครับไทยประกันพรุ่งนี้เสริมทัพด้วยใบปอครับผมอีกหนึ่งอีกหนึ่ง มามาพี่เล่มามา อ่าคืนนี้เฮงวันนี้บรรยากาศดีครับผม มาลุ้นว่าอ่าจะมีคนมาเที่ยวมากน้อยขนาดไหนครับผม อันนี้ป๋าป๋าเชษสายโจยครับ มางานล่วงหน้าตั้งแต่สามวันครับมามาโจยอย่างเดียวเลย เด่นยูบางปูครับผมตลาดสามห่วงบางปูกมสามสี่ครับผม ครับ ครับบัตรคุ้มค่าแน่นอนครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอ่ามีเวทีคอนเสิร์ตด้วยครับ อ่ามีเวทีคอนเสิร์ต เอฟ ซี ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ อ่าสวัสดีครับคุณแม่วารีศิลป์อาจารย์โอมอยู่ไหนคุณแม่เอาอาจารย์โอมมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูหน่อย วันนี้อากาศดีครับผม อากาศดีครับผม ครับเมาแล้วกลับบ่ได้ <laughs> สวัสดีร้อยหกสิบหกคนดูครับผม จ้างรถแห่เท่าไหร่ครับถ้าแถวอีสานก็ เริ่มต้นที่หมื่นหมื่นหกครับผมแถวอีสานแต่มา มาเขตนี้ก็พรชัยผมให้เขาสองวันเจ็ดหมื่นครับพรชัย พรชัยสองวันเจ็ดหมื่น มาสองวัน นี่จอบฟ้อนครับจอบฟ้อนมหาสารคาม อ่าเป็นรถแห่เปิดข้างครับ เปิดข้าง entertain เอฟ ซี แฟนคลับครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีสี่ร้อยสี่สิบ คนดูครับผม อืมเดี๋ยวผมพาไปดูขุมพลัง รถแห่พรชัยครับ อาจารย์โอมอยู่ที่พักครับเดี๋ยวมา อาจารย์โอมมาถึงตั้งแต่ เที่ยงครับอาจารย์โอมมาถึงตั้งแต่เที่ยงอยู่ที่พักอยู่ นะครับขุมพลังใช้เป็นเอกซาวชัยภูมิครับสวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์พรชัยครับ ครับผม <laughs> วันลำโจไปซื้อเกลืออยู่ สวัสดีสี่ร้อยคนดูครับผม อันนี้จันข้อครับเมื่อมิกอ่าเมื่อมิก เอลพอดีครับนี่บ่เป็นตาเลยเอลนี่ว่าเป็นตาเลย
เอามาขึ้นเจ้าของมุ้งดาวเชียงเดียนเนาะเดี๋ยวเอาเป็นดาวเนาะ
เออ
สวัสดีนะครับฝาก พี่น้องป้องไปนะครับ เอฟ ซี ดาวเชียงเดือน เอฟ ซี พรชัยนะครับ เอฟ ซี ผมคือสิบมีหรอก พี่น้องชาวบางปูนะครับอ่า มาชมนะครับวันนี้ครับสุดยอดรถแห่นะครับสามคันนะครับ มีครบทุกอย่างครับวันนี้ครับอ่าพรชัยออดิโอนะครับ ดาวเชียงเดือนนะครับจอป้อนหาครับวันนี้ครับพร้อมครับอาจารย์โอมวาลีศิลป์นะครับวันนี้มาฟังกันตรึมนะครับพี่น้องกันตรึมกันตรึม มาครับพี่น้องบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับหนึ่งทุ่มถึงหกทุ่มนะครับเต้นบ่มีผลครับวันนี้ครับสบายสบายอากาศเย็นนะครับ
เออ เต้นจนหักครับ
เต้นจันห้า
ไปสี่สิบนะเต้นจนหักว่ามันยังเมาเบียร์
อัดจ้างนี่ครับพอใช้กับหาหมื่น จอป้อนหมื่นหา ดาวที่เดือนเลยครับ
สามปัญหาดาวเชียงเดือนสามปัญหา
อันนี้ลงทุนไปสี่สิบครับได้เงินสาม
ป่วยอายุใกล้มานะครับเด้อ นันทวันเขตเขตนี่สนโดนลองเรียนเรื่องเสียงครับนันทวัน ตอนนี้ สามห่วงยังยังลงไม่ได้ครับนันทวันโดนร้องเรียนเรื่องเสียงครับนันทวัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซาซาสักหน่อยเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม วันนี้ชมรถแห่ไปก่อนสามคันครับผม สวัสดีสี่ร้อยหกสิบคนดูครับ เอฟ ซี ดาวโรงเรียนครับผมขอบคุณครับผมยังมี เอฟ ซี ของเขาอยู่ อาศัยว่ารถเจ้าภาพครับในรถเจ้าภาพ จัดไปใส่เอาไปน้ำ <laughs> เดี๋ยวมาดูขุมพลังจอบฟอนครับ จอบฟอนรถใหญ่กว่าเพื่อนครับสิบล้อครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีห้าร้อยคนดูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดูขุมพลังจอบฟอนครับ ใช้มิก ซาวครับ power เป็นทับครับจอบฟอนใช้ทับครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ จอบฟอนใช้ทับ เก้าพันสี่ ครับ เป็นตู้ คันนี้เป็นของ M Audio ครับ ของช่างโมดครับใช้ตู้โล ของช่างโมดดอกน่าจะเป็นกิฟ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ <laughs> อ่าครับ
ลองให้เดียวเลยนะครับจ้างเลย
อะไรครับผม <laughs> แล้วมันนี่สิลักซีนมันเผลอไปเลยซีนหายเลยหมด นี่ครับของแท้เขาครับผม มีเอกซาวครับผมใช้ power เอกซาวครับ จันโจไปหาซื้อเกือบอยู่ครับเกือบแล้วขาดแล้วท่าน เดี๋ยวเรามาครับผมเราไปซื้อเกือบอยู่ จันโจมาถึงสักพักแล้วครับผม ผมพลังใช้เอกซาวครับผม ดังดีไรพี่น้องมันนี่จะลักจะลักซาวอยู่ไปใส่รถตัวของ เป็นตู้เอกซาวครับผมใช้ โลสองแถวครับ เป็นโลสองแถวครับ นี่เจ้าของรถครับ ใช้ตู้โลเอกซาวครับเอกซาวชัยภูมิใช้กลางเอกซาวครับ มาเด้อพี่น้องเด้อขึ้นฮอดกันมาหามาอยากมันในโอ้ยย่านมีค่าน้ำมันกลับบ้าน จัดงานซุมือเนี่ยโอ้ขออนุญาตกันยากครับผมค่าใช้จ่ายก็สูง มาอุดหนุนกันในเด้อพออายุใกล้ครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวช่วงเทสระบบเสียงเดี๋ยวผมไล่ให้เบิ้งอีกรอบครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม